บ้านเขาโล้นหมู่หก หมู่บ้านเล็กๆ จังหวัดพิจิตร กับประเพณีวัฒนธรรมที่หลากหลาย และยังเป็นหมู่บ้าน OTOP นวัดวิถี แอ่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและธรรมชาติ ซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ทุ่งดอกกระเจียวขนาดใหญ่ทางธรรมชาติ ในพื้นที่ป่าชุมชนบ้านเขาโล้น เนื้อที่ สี่ร้อย ไร่ ครอบคลุมพื้นที่เขาโล้น เขาชะอม และเขาตะพาน ต้นกระเจียวออกดอกขนาดใหญ่ กลีบดอกสูงประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร ความกว้างประมาณ สิบ เซนติเมตร ชูช่อสีชมพูสลับสีขาว ตัดกับใบสีเขียว กระจายปกคลุมพื้นที่หลายหมื่นดอก สร้างความประทับใจในความสวยงามกับผู้พบเห็น วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวหมู่บ้าน OTOP นวัดวิถี บ้านเขาโล้น แอ่งเล็กเช็คอินที่บ้านเขาโล้น หมู่หก ตำบลเขาเจ็ดลูก อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตรกันค่ะ ชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัดวิถีบ้านเขาโล้น มีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้ทำมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวแบบครึ่งวัน หรือแบบเต็มวัน ก็สามารถเลือกได้ตามความชอบค่ะ ท่องเที่ยวอย่างสนุกสนาน แถมได้ความรู้จากมัคคุเทศก์น้อย นักเล่าเรื่องของบ้านเขาโล้น ที่ผ่านการอบรมมาเป็นอย่างดี คอยให้ความรู้เรื่องต่างๆค่ะ เราจะได้รู้ถึงขั้นตอนการผลิต การใช้ชีวิต และการนำเสนอของจุดเรียนรู้แต่ละจุด แต่ละสถานที่ท่องเที่ยวก็จะมีชื่อเรียกเก๋ๆไม่เหมือนใคร เช่น จุดท่องเที่ยวที่หนึ่ง ดับกลิ่น In Love กิจกรรมการผลิตถ่านผลไม้เกิดจากการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีสืบทอดมาตั้งแต่อดีต โดยนำผลไม้ชนิดต่างๆ มาเผาจนเป็นถ่านที่ยังคงรูปทรงผลไม้ไว้เหมือนเดิม ถ่านผลไม้เหล่านี้สามารถดูดกลิ่นได้ดีกว่าถ่านที่นำมาจากไม้ทั่วไป จึงกลายเป็นสินค้าที่ถูกคัดเลือกให้เป็นผลิตภัณฑ์ OTOP สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนได้ตลอดทั้งปี ไม้กวาดยอดรัก ไม้กวาดสะอาดทุกที่ กิจกรรมสืบทอดภูมิปัญญาชาวบ้าน แฝงไปด้วยการฝึกสมาธิ นักท่องเที่ยวจะได้เยี่ยมชมการทำไม้กวาดทางมะพร้าว พร้อมเรียนรู้วิธีการทำไม้กวาด สานพัดสะบัดร้อน กิจกรรมสืบทอดภูมิปัญญาชาวบ้าน ด้านเครื่องจักสาน รวมไปถึงการเรียนรู้วิถีการดำรงชีวิต วัฒนธรรมของคนรุ่นก่อน ที่มีการใช้วัสดุธรรมชาติ ทดแทนภาชนะที่ใช้ประจำวันค่ะ สลัดจิต สลัดใจ ใส่พวงกุญแจ กับพวงกุญแจแชร์รัก กิจกรรมการเรียนรู้หัตถกรรมพื้นบ้าน ใช้วัสดุที่มีอยู่ใกล้ตัวให้เกิดประโยชน์ เป็นการพัฒนาในเรื่องของศิลปะและความคิดสร้างสรรค์ เพิ่มคุณค่าให้แก่วัสดุธรรมชาติที่มีมากในท้องถิ่น หรือวัสดุเหลือใช้ด้วยการนำมาประดิษฐ์เป็นของที่ระลึกสวยงามค่ะ ที่จะขาดไม่ได้คือ จุดเรียนรู้ สี่ห้าเก้า เคล้าความรัก ปลูกผักกินเอง เก็บผลผลิตจากสวนผักปลอดสารพิษ เป็นของฝากและนำมาประกอบอาหารกลางวันรับประทานร่วมกัน สร้างเครือข่ายและสร้างความสัมพันธ์ ระหว่างนักท่องเที่ยวและผู้ให้บริการ มีกิจกรรมปลูกผัก เพื่อเป็นการส่งเสริมในเรื่องอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ จุดเรียนรู้ตีมีดพิชิตรัก เรียนรู้วิถีชีวิตการใช้เทคนิคภูมิปัญญาชาวบ้าน ในการตีมีดแบบประยุกต์ เพื่อถ่ายทอดภูมิปัญญาแบบนี้ต่อไปแก่คนรุ่นหลัง นายสุริยา ผู้สืบทอดภูมิปัญญาการตีมีดแบบโบราณประยุกต์ โดยใช้เตาเผาแบบประยุกต์ ทำจากปูนและดินจอมปลวก และใช้เหล็กแหนบในการทำใบมีด นำมาตีขึ้นรูปด้วยค้อนมือ จนได้รูปแบบที่ต้องการ หลังจากนั้นก็เอามาเจาะ คัด ตัด เจีย ให้เป็นรูปทรงที่สวยงาม เพื่อให้ใช้งานได้ต่อไปค่ะ การเรียนรู้ออมรักพิทักษ์อนาคต กิจกรรมเรียนรู้หัตถกรรมพื้นบ้าน ใช้วัสดุที่มีอยู่ใกล้ตัวให้เกิดประโยชน์ ส่งเสริมการสร้างภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อย่าลืมสนับสนุนสินค้า OTOP ด้วยค่ะ ท่องเที่ยวมาทั้งวัน คงเหนื่อยแย่ ที่ชุมชนนวัดวิถีบ้านเขาโล้น ยังมีจุดเรียนรู้ที่จะให้นักท่องเที่ยวผ่อนคลาย กับจุดการเรียนรู้ลูกประคบมาพบรัก สามารถแวะพักสถานี นวดประคบสมุนไพร ผ่อนคลายสบายตัว และได้รับความรู้ในเรื่องของสมุนไพร ในการใช้บรรเทาอาการผิดปกติของร่างกาย จากภายนอกสู่ภายในค่ะ มาเป็นหนุ่มสาวกันอีกครั้ง กับกลุ่มสมุนไพรใฝ่รัก สมุนไพรจากธรรมชาติ แรงดีไม่มีตก เป็นการเรียนรู้จากสมุนไพรธรรมชาติ ซึ่งเป็นสมุนไพรที่มีอยู่ในชุมชน เป็นการคัดสรรจากปราชญ์ผู้เชี่ยวชาญ รวมไปถึงประสบการณ์ที่สั่งสมมาในเรื่องของสมุนไพร ในการนำมาใช้ปรุงเป็นอาหาร และเครื่องดื่มแบบต่างๆ บรรเทาอาการผิดปกติในร่างกายค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ จะเห็นได้ว่าหมู่บ้าน OTOP นวัดวิถีบ้านเขาโล้น มีกิจกรรมท่องเที่ยวที่ไม่ธรรมดาเลย และอีกจุดหนึ่ง จุดเช็คอินสำคัญของเขาโล้น สถานีศูนย์การเรียนรู้เรื่องป่าบ้านเขาโล้น เป็นจุดเช็คอินสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอทับคล้อ ท่านจะได้เรียนรู้การใช้ชีวิตในป่า การทานอาหาร และกิจกรรมในป่าอีกมากมายค่ะ หากมีข้อสงสัยหรือสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อตามรายละเอียดที่ปรากฏในหน้าจอเลยค่ะ